สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้ก็มาจริงๆด้วยนะครับสำหรับ Roger วิ่งดำนะฮะโอ้โห มันมาเข้าจริงแล้วมันก็ไม่มีการันตีด้วยนะฮะเออมันไม่มีการันตีด้วยเพชรนะมันการันตีด้วยเงินนะครับเออ นะเออมันต้องอ่าโอเคการการันตีของมันก็คือมันไม่มีเศษให้นะฮะสุ่มเป็น step ได้ทั้งหมดสิบสอง step step ละ สิบกล่องของขวัญนะผม นะก็จะได้ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องของขวัญ นะซึ่ง ไอ้กล่องของขวัญเนี้ยมันจะต้องเอาไปแลกเศษ Roger นะครับนี่ตรงนี้ ยี่สิบกล่องเท่ากับห้าสิบเศษเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สองร้อยกล่อง มันก็จะเท่ากับห้าร้อยเศษก็คือ ได้เศษตัวละครครบห้าร้อยนะครับเออ เออการการันตีของมันนะครับผมนะเออถ้าใครดวงไม่ดีจริงๆก็ข้ามไปเลยก็ได้นะเออ นะครับถ้าใครมั่นใจในดวงตัวเองก็จัดเลยนะครับ นะเพราะว่าถ้าเราเปิดหมดนี่เราต้องมาเติมบัตรแดงอีกประมาณสามใบนะ เออเพราะว่ามันดอยเลยดอยเอ้ยดอยได้ร้อยยี่สิบแล้วเราต้องเติมอีกสี่ใบนะเพื่อที่จะเอา หนึ่งร้อยกล่องของขวัญ มาการันตี Roger นะฮะสี่ใบคูณกับแปดร้อยหกสิบบอกเลยโอ้โหมหาศาลนะฮะ บอกเลยโอ้โหโคตรรวยอ่ะสามพันกว่าบาทนะเออเกมมารวยนะฮะ เออ มาผมเดี๋ยว ไอ ดี ที่แจกเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าแจก ไอ ดี นะแจก ไอ ดี ตู้หน้าผมจะไม่แจก ไอ ดี เป็น ไอ ดี นั้นจะมี มีไคโดมีคุซันแล้วมีนิกะด้วยนะครับผมมีบุ๊กด้วยนะมีเอสฮอกเอชชาเวลร้อยนะฮะ นะถ้าใครอยากได้แบบ ไอ ดี สวยๆแบบนี้นะ เพชร ห้าพัน เพชรเออผมลืมเข้าไปดูนะว่าได้เศษกี่เศษ ไอ ดี นี้ อ๋อได้สี่ร้อยเศษนะผม มี อี เอ็กซ์ ไหมตัวนี้ โอเคตัวนี้ไม่มี อี เอ็กซ์ แต่มี Legend เยอะนะครับผมนะใครอยากได้แบบนี้ก็เข้าไปสุ่มที่ร้าน One Fish Shop ได้เลยนะฮะเริ่มต้นมีแค่สิบบาทนะครับผมนะตอนนี้โปรโมชั่นใกล้จะหมดแล้วนะเติมมาสิบเครดิตยี่สิบเติมร้อยเครดิตสี่สิบนะฮะถ้าใครอยากได้แบบ มีลุ้นได้ ไอ ดี ติด อี เอ็กซ์ นะฮะแนะนำตู้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะฮะ ไอ ดี ติด อี เอ็กซ์ เยอะมากนะแถมเศษแล้วก็เพชรอย่างเยอะนะบอกเลยนะฮะมาเรามาดูกันว่า Roger วิ่งดำนั้น จะใช้เพชรสักกี่เพชรกันนะผมนะเอออาจจะสี่สิบเพชรแรกเลยก็ได้นะเอามาสามคนนุ้ยกล่องแดงเอาสิ เออเอาดิ ธงทองเอาดิเออจบเลยป่ะคลิปนี้สามสอง จี อาร์ เย็ดโดเออมาดิภูทองมาทั้งกลุ่มป่ะ ภูทอง โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับโอ้โหลุงเปิดธงเดี๋ยวไปเปิดธงให้มันโชว์นะ จะได้ไม่เสียเวลานะผมอันไหนที่ธงดำมาสายวิ่งมา Roger วิ่งนำเลยไหมฮะโอ้โหไม่ฮะเป็นนิจินะครับ เออวินสโมกนิจินะครับผมเจอมาดับเบิลซิกนะอุ้ยได้เคียวชูโร่มาอีกหนึ่งตัวฮะ เป็นสายวิ่งทั้งคู่แล้วก็มันการันตีตัวละครสี่ดาวทุก step เลยนะครับผมนะ ใช่ไหม เออใช่แล้วก็ตัวละครตัวละครระดับตำนานด้วยนะครับผมนะ step สุดท้ายนะเดี๋ยวมาเปิดธงกันนะครับผม เมื่อกี้นี่ผมไปเปิดอะไรนะ เปิดตู้เอสฮอกครับ ไอ ดี หลักนะ step การันตีนะผมได้เอสชาร์กมาแล้วนะเวลแปดแปดห้านะผมอยากได้เอสฮอกนะมันไม่ออกมันก็ออกแต่เอสชาร์กนะ โอ้เซ็งจริงๆเลยนะแต่ก็ดีฮะผมไม่มีสีเขียวเล่นนะ เฮ้ยมา step ที่สองการันตีเสร็จเอ้ยการันตีตัวละครหนึ่งตัว สีดาวฮะเอาดีภูทองครับผมเป็นธงแดงมา สองตัวฮะ อ้าวเป็นสามซะแล้วนะ เกโคโมเรียมาดักก่อนหนึ่งตัวนะครับ มาไปกันต่อครับเราจะไปในครบสิบสองรอบเลยนะใช้เพชรเยอะอยู่นะ สองพันกว่าเลยนะฮะ ตัวฟ้าวิ่งแดงก็มาครับผมเฮ้ย เนี่ยตัวนี้ผมก็อยากเล่นนะผมนะ มีฮอกตาเหี่ยวโลเขียวนะ เดี๋ยวรอไอดีหลักมันวิวร้อยเดี๋ยวไปหาเล่นก่อน ไปครับไปกันต่อฮะ เฮ้ยกล่องแดงครับผมอย่าไปตกใจนะผมแค่สีดำมาหนึ่งตัวมันก็มีโอกาสกล่องแดงทองทองทองทุกอย่างนะฮะสามสอง จี อาร์ ครับ มา step แรกออกเลยไหมพี่ แล้วเป็นภูแดงโอ้โหแล้วเป็นภูทองนี่จบเลยนะเออ นะฮะมาครับผม มา มาฮะ เป็นสายหมัดครับผมโอ้โหได้ฟานได้เคนนะ สายโล่อีกตัวครับผมเป็นตัวอะไรนะ เฮ้ยได้นามิครับนามิโฮเค้กนั่นเองนะฮะ เออพี่สาวล้างสถานะไฟท่วมนะฮะ เป็นตัวเดียวที่ล้างสถานะไฟท่วมได้นะ <laughs> นะครับผมมาฮะ ไปกันต่อ step ที่สี่ครับผมในรอบที่หนึ่งนะฮะ โอ้โหไม่มีกล่องฮะ ธงดำด้วยนะฮะข้ามมาผมตัวละครตำนานจะเป็นตัวอะไรวะ สายหมัดครับ เป็นใครวะ เฮ้ยได้ชีริวครับผมแล้วหมัดเขียวด้วยนะโหโคตรคุ้มมันบอกเลย อย่างเท่เลยนะ เออ รอซับกลุ่มหนวดดำได้เลยนะแบบนี้นะ เออกลุ่มหนวดดำตอนนี้มีกี่ตัวมีสามตัว สี่ตัวนี่มีหนวดดำ ชิริว เมอร์เจสเนาะเออแล้วก็คูซันเออ มาครับผมเฮ้ยกล่องแดงครับผม แล้วเป็นธงแดงซะงั้นนะ ไม่มีฟองด้วยครับผม ภูทองเฉยฮะข้ามไปดูเลยแล้วกัน โอ้โหได้อันเบอร์ฮะโอ้โห เออเราก็กดข้ามไม่ได้เลยเนาะเพราะมันการันตี สีดาวทุก step เลยนะครับผมโอ้โหอันเบอร์สวยๆฮะ ไปครับผมไปกันต่อ จะมาให้เราไหม ข้ามมาแบบนี้ โอเคตัวมันคงไม่ดีเท่าไหร่นะ ได้วีวีวีเขียวมานะครับผมป้าย step ที่สามฮะ มาสามคนอีกแล้วกล่องแดงอีกแล้วไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอกธงแดงฮะ หลอกกันเห็นเห็นนะภูทองนี่แน่จริงอ้าภูทองจริงด้วยธงทองมาดิ ไม่มาเป็นแค่ธงแดงนะครับ โอ้ได้บลูคครับผมโอ้โหเอาบลูคตัวดีๆหน่อยก็ไม่ได้นะ เป็นสายวิ่งครับผมเป็นโอ้โหฟรีเอ็กเฮนนะครับผม โอ้โห ถูกห้าดาวฮะ เอ็กเฮนห้าดาวไม่ไหม้นะครับผมมาสเต็ปที่สี่ในรอบที่สองครับผมโอ้โหยังเหลืออีกตั้งสี่สิบรอบนะโอ้โหไปแบบยาวๆนะ อันไหนไม่ทอง ผมกดข้ามอย่างเดียวนะครับ กล่องแดงฮะธงแดงอีกแล้วฮะ โอ้ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ครับผมภูแดงฮะ ข้ามฮะ ได้น้องอุนตินะครับผมโอ้โห ห้าดาวแล้วนะซับโซออนสีฟ้านะ อุนติจางนะครับผม ไป รอบที่สามฮะ ไม่มีข้ามครับผมแบบนี้สายโลอีกทีเป็นตัวอะไรฮะ เฮ้ยเดโซโซโลอะไรซันจีเอ็กเฮด นะครับตัวนี้ก็สู้นิกะได้นะมันสู้นิกะได้นะ skill เด้งเลือดแล้วมี knockback นะ แล้วมันกันสถานะด้วยนะให้อยู่ในธงตัวเองนะแต่ธงเกรดธงต้องเยอะหน่อยนะครับ กับเลือดก็ต้องเยอะหน่อยนะ เฮ้ย มาสิมาสิ แล้วเป็นภูแดงอีกแล้วนะฮะโอ้โห ที่แรกผมว่าจะลงคลิป เอส Hawk นะครับผมอุตส่าห์ไปอัดคลิปมาแล้วนะ แต่ยังไม่ได้พากย์เสียงก็เลยยังไม่ได้ลงก็เลยมาทำโรเจอร์ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เออคลิปโรเจอร์น่าจะยอดวิวเยอะกว่านะครับ <laughs> ก็ฝากไปดูกันด้วยฝากกดถูกใจกันด้วยผมสำหรับคลิป gameplay นะมันอาจจะมาเล่นไม่ได้เก่งมือหวาอะไรเฮ้ยมีบูโน่ครับผม นะครับก็อยากลงไว้แบบ เป็นแบบประสบการณ์นะผมเป็นแบบ ลงไว้ดูประมาณนี้เผื่อพี่คนอยากดูนะฮะ ว่าตัวนี้แบบฝีมืออย่างผมมันเล่นได้ไหมนะฮะถ้ามันเล่นได้แสดงว่าตัวนั้นมันเก่ง นะเพราะฝีมือผมก็งั้นๆนะ <laughs> เอาผมกองแดงทองทองครับผม แล้วไม่มีฟองอีกโอ้โหมันต้องขาดอะไรสักอย่าง ภูทองฮะ ธงแดงครับผมธงทองอยู่ไหนธงทองคนมาแล้วป่ะ นามิครับผมนามิจิ้มตูด เป็นสายหมัดโอ้โหได้นามิโอ้โหนี่มาตู้นามินี่หว่า โอ้โหไม่มีอะไรเลยเว้ย โรเจอร์อยู่ไหนวะ ไปฮะไปกันต่อฮะ อ่ากล่องแดงอีกแล้วฮะ ไม่เชื่อหรอก ธงทองฮะ แน่จริงเป็นสามสองดิโอ้ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ เว้ย ภูทองดิ หาภูทองไปธงทองดิเดี๋ยวไม่มาว่ะโอ้ ธงแดงอีกแล้วฮะ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอธงทองวะเนี่ย สายวิ่งครับผม เป็นตัวอะไรโอ้มิสโกลเด้นวีคครับผม น้องทาสีนะ เป็นสายโล่ครับผม ได้เป็นคู่สันนะครับผมโอ้โห โอ้เวลห้าดาวห้าดาวเฉย ไปไปกันต่อฮะ ตอนนี้เราหมดไปแล้วสามรอบสามรอบเองนะ ไปกันแบบยาวๆฮะเอาเล่นเอาหาวนอนกันเลยทีเดียว ข้ามครับแบบนี้เอาสายโล่มาหนึ่งฮะ โอ้โหตกใจนึกว่าหูดอลลี่ <laughs> นึกว่าหูโบกี้นะโอ้โหโอ้ได้สามตัวเลยเหรอโอ้ไม่ได้ดูว่าเกี่ยวข้ามอย่างเดียวนะได้ลูฟี่ด้วยดอนชินเจียว แล้วก็อูรุสนะครับผม ไป ไปต่อครับผมโรเจอร์ โรเจอร์เอ๋ยจงมาจงมาโรเจอร์เอ๋ยจงมาจงมา โอ้กล่องไม่แดงครับผมหมดละธงดำซะด้วยครับ ภูทองครับผมข้ามไปเลย นี่ได้เซนโตมารุ <laughs> อ่า เออทำไมมันเกลือจังครับเพ่ ทำไมมันเกลือจังครับเพ่ ไปฮะ step ที่สามเห็นไหม หาวนอนมันไม่ตื่นเต้นนะ <laughs> มันไม่ออกอะดิตื่นไม่ตื่นเต้นเลย ธงทองสามสอง จี อาร์ เป็นภูทองแต่กล่องไม่แดงข้ามดีครับ เออรออะไรฮะ โอ้โห จะบอกนะว่าเกลืออีกแล้วนะ อืมเกลือนะครับ ไปฮะ สามคนกล่องแดงฮะ ธงแดงโอ้สามสอง จี อาร์ ไม่เป็นธงทองวะ ต้องขาดอะไรไปสักอย่างนะครับผมข้ามไปเลยเอา ไม่อยากดูนะฮะ สายหมัดครับผมได้เป็น S Hawk ครับผมไอดีหลักไม่ไม่ออกวะขาดการันตียังไปออก S Shark เลย โอ้เศร้าวะ สายหมัดครับผม อุ้ยชิริวหมัดแดงครับผม ชิริวมาสองตัวเลยนะ ไปหมดกันโอ้โห หมดไปสี่รอบแล้วนะครับผมเพชรนี้หมดไปแล้วแปดร้อยเพชรนะ ยอ กดรับเลยก็ได้ ไปไปกันต่อฮะยังไม่ครึ่งเลย กล่องไม่แดงฮะ ภูทองฮะ ธงไม่ทองเราข้ามฮะเรารอดูธงทองอย่างเดียวฮะข้ามไปเลย ดูได้ อี ดี โอ นะครับผม หากับตันคิด สับฟ้านะ ไปกันต่อฮะ โอ้มืออันนี้เนาะ ไปครับผมไปกันต่อครับผมสเต็ปที่สองในรอบที่ห้าฮะ หมดไปเป็นพันก็ยังไม่มานะฮะธงทองสามสอง จี อาร์ แต่มาคนเดียวนะ โอ้โหมันต้องขาดอะไรไปสักอย่างตลอดเลย ไม่ perfect เลยฮะ โอ้ได้ดอกสีเขียวอีกแล้ว โอ้วายนะ ไปครับผม ลุยกันต่อ มาฮะโอ้โหไม่มีกล่องฮะ ภูทองเฉยทองทองมาไหมไม่มาฮะข้ามสิครับผมรออะไรฮะ โห just away อ่าฮะอ่าฮะ just มานะครับ อ๋อตกใจทำไมเพชรเพิ่มขึ้น หรือว่าไปกดรับของในกล่องของขวัญนะครับผมไปฮะไปกันต่อฮะ โอ้โหโรเจอร์ นี่ราชาแห่งเกลือชัดๆ โอ้โห โอ้โห ข้ามฮะ โอเคไม่ดูฮะ ได้คาตาคุริมาครับผม ไปฮะ ไปกันต่อ เฮ้ย ดีนะที่มันยังการันตีสีดาวทุก step อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นะครับ มา ธงทองสามสอง ภูแดงครับผม โอ้โห ธงไม่ทองข้ามครับผม สายวิ่งตัวแรกเป็นตัวอะไร โอ้อีวานคอนนะครับผม โอ้ได้นิจิอีกแล้ว อืม อยากได้โรเจอร์เว้ย โรเจอร์ดำมา โรเจอร์ดำ ทำไมผมต้องหาวดอนตลอด สามสามคนกล่องแดงฮะ ธงแดงเฉยสามสอง จี อาร์ ฮะ ผู้ดำปีฮะ ข้ามครับผม โอ้โห อะไรวะ โรเจอร์ หมดไปพันหนึ่งแล้วนะเว้ย เออ นี่น่าจะเกินไปแล้วนะผมนะ เพิ่งนาได้ครึ่งทางเองนะ โอ้ดูดิ สุ่มไปสองถ้าหมดเนี่ยสองพันกว่าเพชรแล้วมันไม่การันตีไม่ได้เนี่ยไม่โคตรแพงเลยนะ โคตรเสียใจนะบอกเลย เออ เฮ้ยสามสอง จี อาร์ ครับธงแดงครับ ภูดำเฉยเลยนะฮะ ข้ามมาเดี๋ยวดีไม่ดู โอ้โห อินุอาราชิ เซนยอพิงฮะ ไปกันต่อครับผม โรเจอร์อยู่ไหน โรเจอร์อยู่ไหน เราจะไม่เชื่อมันอีกแล้วนะสำหรับธงแดงกล่องแดงนะฮะ เฮ้ย มามีลุ้น มีลุ้น โอ้โห ได้นิจิอีกแล้วห้าดาวซะแล้วนิจิ เฮ้ย อะไรแวะ นิจิห้าดาวไปแล้วครับผม อ่าฮะไป ไปครับผมรอบที่เจ็ดนะฮะ กี่โมงแล้วเนี่ย โอเคบ่ายโมงฮะ อย่างร้อนนะ โอ้ไม่มีฮะ สามสองธงแดงฮะ มาสี่แน่จริง ภูทอง โอ้โห ข้ามฮะ อะไรวะ โอ้ได้จานแรลี่ฮะ จานไปตามกัปตันมาหน่อยเร็ว ไป ไปกันต่อครับ โคตรเจ็บปวดโคตรเจ็บปวด โอ้โห ข้ามฮะ ข้ามไปดิไม่ดูอ่ะ บิ๊กมัมฮะ โอ้โห เศร้าว่ะ ไปครับ ไปอันนี้ฮะ โรเจอร์ต้องมาแล้วว่ะ หมดไปหนึ่งพันกว่าเพชรแล้วนะฮะ ต้องมาแล้วเจอต้องมาแล้ว โอ้โห ไม่มีอะไรเลยสีซาคราว เฮ้ยทุกคน โอ้โห มาส่งกำลังใจให้ผมหน่อยนะ <laughs> อะไรนี้คลิปนี้มันไหลยาวไปแล้วเนี่ย มามาเถอะมาเถอะขอไฮไลท์หน่อย ยังไม่ได้ไฮไลท์เลยฮะ โอ้ทองทองสามสองผู้ทองดีไป โอ้โหผู้มันไม่ทองเห็นไหม ข้ามไปเลย ต้องดู อือหือ โอ้โหโคบี้ฮะ โอ้โห สีดำเหมือนกันนะ โคบี้ไปตามมาดิ ตามราชามาดิ สายมันอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห ซาโบอะซาโบมาแดงนะ อืมอะไรล่ะนั่น อีกตัวไปแล้วชอปเปอร์ ฮ่า ตอนนี้เราหมดไปแล้วเจ็ดรอบนะฮะ มาโรเจอร์ อย่างน้อยก็ขอให้แบบมาใน สองพัน เพชรนี้ก็โอเคแล้วนะ เจอมา กล่องแดงครับ ธงดำเฉยเลย อาจจะมาก็ได้นะ มันไม่ชอบมาหรอกนะธงทองอะ ข้ามครับผม เป็นสายโล่ฮะ โอ้แฟรงกี้โชกุนเฉยเลย แล้วเมื่อไหร่จะมา เฮ้ยหาวแล้วหาวอีก <laughs> มาครับไปกันต่อ โอ้โห เป็นการสุ่มที่เศร้ามาก แล้วแบบไม่ได้อะไรจนถึง สองพัน เพชร มันเศร้ามากเลยนะ มาครับผม เออกล่องแดงฮะ หรือว่าเรากดข้ามบ่อยเกินไป ทองทองฮะ ไม่มีฟองเห็นไหม ใครจะไปอยากดูว่าผู้แดงฮะ ข้ามฮะ อือหือ เศร้า มันโคตรแพงนะทุกคนอย่าหาเปิดการันตีมันโคตรแพงเลย เคียวจูโร่ห้าดาวครับผม ว่า ไปกันต่อ ให้ดูว่าสุ่มหมดนี้เราจะได้กล่องสมบัติกี่กล่องนะ เฮ้ย มา มาคนเดียวฮะ กล่องแดง ธงทองด้วย แต่ไม่มีฟองเลย ปูทองอ่ะ โอ้โห ทองไม่ทอง ข้ามฮะ สายโล่อีกแล้ว ใคร โอ้ คายะ อีขยะ เอ้ย อือหือ มาครับผม รอบที่สี่ รอบที่แปด ไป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 ต่อฮะ เดี๋ยวเพิ่งกดหนีไปไหนนะผม เดี๋ยวโรเจอร์มันก็ออกนะครับ <laughs> เออ ดูก่อน ดูก่อน เดี๋ยวเพิ่งไปไหนภูทองครับผม ผมมัน มันชอบขาดชอบเกินอะไรเป็นสักอย่างแบบนี้แหละ ได้โคบี้อีกแล้วผม โฮดี้โจนนะครับผม ไป ลุยต่อ ไปฮะ รอบที่เก้าครับผม ใกล้แล้วนะ ใกล้จะหมดแล้วนะ ไม่ใช่ใกล้จะออกนะ ธงดำเฉยเลย ครับ
拳を交わす友好の道も。
ก็นะครับ
หาเป้
<laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหลับยาว มาผมไปกันต่อนะครับผมนะ อ่าเมื่อกี้นี้ เจ้านายเข้ามานะ <laughs> มาผมไปกันต่อครับผมนะอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้นะเราอาจจะได้โรเจอร์ก็ได้นะทองทองยี่สิบเจ็ด จี อาร์ นะครับผมนะ ภูทองด้วยเอาดิโอ้โหเป็นทองแดงทุกคน เออแล้วโรเจอร์อยู่ไหนวะ โอ้พี่ทาโร่ เป็นธง ข้ามไป ไม่ดูแล้วไม่ดูมันแล้วโอ้โหได้สามตัว อ่า โรเจอร์มาดิโรเจอร์ มาโรเจอร์มา มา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  เอ้ยกล่องแดงครับผม ไม่เชื่อหรอกกล่องแดงอะธงแดงอีกด้วยถึงจะทองทุกอย่างผมก็ไม่เชื่อแล้วนะตอนนี้นะฮะ ผมรอธงที่มันเป็นสีทองอย่างเดียวเลยนะครับผม โหอันเบอร์เวลแปดห้า ไปลองเล่นนะอันเบอร์นะผมเล่นเล่นไม่ได้นะ ต้อง dodge แม่นๆ dodge เก่งๆนะบางบางคนแม่ง dodge ยังไงก็ติดนะผมเล่นคิซารุยังข้ามมันไม่ได้ พอผมไปเล่นนะโห dodge dodge ได้นะแต่ตาย <laughs> ไม่ดูเป็นไงนะผมนะธงทองมาโอ้โหข้ามฮะ อะไรวะ มา เออมา เออจะหมดละ กำลังใจเนี่ยจะหมดแล้วนะ เออฮะกล่องแดงครับผมโอ้ธงดำฮะ หูทองธงทองมาไหม ไม่มาครับผมกดข้ามข้ามไปเลยครับผม เป็นโดฟามิงโก้นะครับผมโอ้โห โอ้โหสุ่มกันไปครึ่งชั่วโมงไม่ได้อะไรเลย โจเจอร์ไม่มาเลยนะครับผม โหดวงมันการันตีสุดๆเลยนะเนี่ยดวงไอ้นี้เนี่ย ไอ้ผมเนี่ย ข้ามฮะ ข้ามไปเลยฮะ โอ้โหฟูจิโทระ เศร้าทุกคน โอ้หมด หมดกำลังใจที่จะเปิดต่อให้มันเสร็จเลยนะซึ่งคลิปมันเลยมายาวนานมากๆผมไม่รู้ว่า จะมีคนดูถึงตอนนี้หรือเปล่าด้วยซ้ำนะ ถ้าโรเจอร์มันออก step สุดท้ายจะมีคนดูไหม ผมอยากรู้จังนะถ้าคนดูถึงตอนนี้เม้นต์มาให้ผมหน่อยว่าดูจนจบนะครับประมาณนี้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะบางทีคลิปมันยาวๆผมก็แบบไม่อยากลงเลยนะกลัวคนไม่ดูกันนะครับผมเฉลี่ยแล้วดูผมดูใน YouTube ก็คือคนจะดูประมาณสักสามนาทีหรือว่าสี่นาทีนะครับแล้วก็พอโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะแบบกดกดเอถัดไปถัดไปดูวิดีโอแบบ ลองดูว่ามันจะแบบกดไปเร็วๆอ่ะมันจะได้ไหมประมาณนี้นะครับ นะ ซึ่งมันก็ไม่มีใครอยากดูสุ่มแบบยาวๆแบบนี้หรอกนะฮะ โอ้โหอะไรนี่แต่โรเจอร์มันไม่ออกเลยนี่นี่สิ ปัญหาคือตรงนี้ครับผม โหตอนนี้เหลือสามร้อยเพชรสุดท้ายนะครับผมนะ มันควรมาแล้วป่ะโรเจอร์นะ เออขอร้องเถอะ มา โอ้โห ถ้าโรเจอร์มานะ อีกสอง step นี้ คลิปหน้าผมจะเต้นให้ดูเลยนะ โอเคปะ เออ โอ้โห ดอนชินเจียวเวลร้อยแล้วมั้งเนี่ย มาอยู่ตัวเดียวเลยนะมึง <laughs> จริงด้วยเว้ย โอ้อะไรวะ แล้วโรเจอร์อยู่ไหนวะ โรเจอร์อยู่ไหน เฮ้ย อื้อหือ มันต้องขาดต้องเกินต้องเหลืออะไรสักอย่างนะฮะ มาไหม โอ้โห ไม่มาข้ามครับ ข้ามไปอีกครับผม โอ้โห โอ้ ทองทุกอย่างเข้ามาได้แบบสี่ดาวแบบสามสี่ตัวไม่เอานะ อยากได้ อี เอ็กซ์ ตัวเดียวนะผมไม่ได้อยากได้สี่ดาวเยอะนะฮะ เออ ถ้าเขาอยากได้เขาก็เปิดตู้อื่นแล้วล่ะ สี่ดาวเยอะๆนะ อื้อหือ สุดจัดประหลัดบอก เออ เฮ้ย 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 มา อื้อหือ ธงดำครับผม ภูแดงครับผม ข้ามฮะ และแล้วมันก็ไม่มานะครับผม step ที่สี่ในรอบที่สิบเอ็ดครับผม ผมสุ่มไปหมดกี่พันแล้วเนี่ย สองพันแล้วนะฮะ อือหือ อ้าวธงทองสามสอง จี อาร์ ภูทองมาไหม โอ้โห มาสามตัวอีกแล้วไม่เอา ไม่อยากได้เว้ย อือหือ สุดจัด โอ้โห ไปครับผม ไปกันต่อฮะ โอ้โห โอ้โห บ้าบอ มาครับผม จินเบฮะ กล่องแดงครับผม ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นอะไรแล้วนะ ถึงจะทองทุกอย่างมันก็ไม่ออกนะฮะ สามสองชยาครับผม โอ้โห ภูแดงฮะ โอ้โห ดงไม่ทองอีกแล้ว <sighs> โรเจอร์ ไม่มาสักทีนะโรเจอร์ หืม เปิดจนแต้มจะแลกนิกะได้อยู่แล้วยังไม่ได้โรเจอร์เลย อะไรวะเนี่ย ไปฮะ ไปกันต่อฮะ ไป เศร้าว่ะ จินเบมาอีกแล้ว ไม่ต้องมาเลย ออกไปเลยจินเบ ทูดำเฉย โอ้โห ข้ามฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห เศร้าว่ะ เฮ้ย อ่ะ หนึ่งร้อยเพชรสุดท้ายครับผม ถ้าโรเจอร์มาผมเต้นโชว์เลย คลิปหน้า โอ้โห มาคนเดียวฮะ แล้วเป็นภูแดงครับผม โอ้โห ทองไม่ทอง ห้าสิบเพชรสุดท้ายนะครับผม จึง มันแบบ มันโคตรเกลือเลยอะ โรเจอร์ดำ เกลือจังวะ ไปครับผม ไปกันต่อฮะ ไป ไม่อยากดูแล้ว ส่งท้ายนะ ขอออกนะมา โรเจอร์มา ทองแดงเฉย เศร้า ภูทอง โอ้ย มามา มา มา มีลุ้นว่ะ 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 มาดูดิ ธงจะเปลี่ยนเป็นสีทองหรือสีแดง
なんか。
สุดท้ายครับ โอ้โห จบและดอนใจ โอ้โห จบครับผมโรเจอร์คลิปนี้ โอ้โห ทรมานสุดๆ ใจร้ายโคตรๆเลยนะผมนะ เออ ใจร้ายแบบสุดๆเลยนะ จี เอ็ม บันได โอ้โห อะไรอยู่วะ นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเปิดทั้งหมด สิบสอง รอบมันจะได้กล่องของขวัญกี่กล่องนะฮะ โอ้โห ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่กันถึงตอนนี้นะ ผมบอกเลยว่าแบบ เราได้แค่สามร้อยเศษนะฮะ เราต้องขาดอีกสองร้อยเศษนะครับ เออ ซึ่งมันแลกได้แค่นี้เราก็แลกไปเลยแล้วกันนะครับผมนะ เออ เราได้แค่นี้ครับผม ฮ่า เศร้าใจนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้โห ขอไป อ่า เสริมดวงใหม่ก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ